เวลาเราเห็นคนทำอะไรไม่ดีอย่าไปเกลียดมันเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครเดี๋ยวกรมตัดสินเองแต่กรรมมันไม่ใช่มีเงื่อนไขเดียวทำแล้วจะต้องรับทันทีคนชั่วบางคนมันไม่ได้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เคยทำความดีมากูศลมีบาวยังให้ผลอยู่ตอนนี้ทำชั่วรู้สึกนีทำไมคนชั่วมันไม่ได้รับผล ยังไม่ถึงเวลาถึงเวลาแล้วมันก็จะเห็นผลเองอันนี้หลวงพ่อเชื่อมั่น,นในเรื่องกฎแห่งกรรมนะเชื่อแน่นแฟนเลยตอนที่หลวงปู่เทศลงไปภาคใต้ใหม่ๆคนก็แกล้งใส่บาตเอาของสกปลกห่อใบตองใส่บาตรล้กลับมาถึงวัดก็บอกลูกศิษย์ให้ใบตองของเจ้านี้เอาออกซะแล้วก็ฉันเข้าปกติ พวกนั้นไม่เจริญนสุดท้ายก็ลำบากจริงๆเราไม่ต้องไปเกลียดใครนะเห็นเขาทำไม่ดีไม่โกรธไปเกลียดเขาจิตของเราเศร้าหมองให้เรามีธรรมะของเราไว้ก็แล้วกันใครชั่วก็ช่างเขาเราอย่าชั่วก็พอละถือหลักอันนี้ไว้